ลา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  ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
ถนนปลอดภัย สวัสดีค่ะ จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดต้นแบบที่ทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูตัวอย่างที่สามแยกดอยพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกันค่ะ ถนนจุดนี้เป็นทางลงจากเนินเขาแล้วมาตัดกับทางแยก ประกอบกับเลนที่เลี้ยวเข้าแยก มีรัศมีโค้งแคบ และความลาดเอียงของพื้นถนนไม่รับรถ โดยแขวงทางหลวงลำปาง ได้ขยายเลนเลี้ยวเข้าแยก ให้มีรัศมีโค้งกว้างขึ้น และให้พื้นถนนมีความลาดเอียงรับรถ เพิ่มป้ายและสัญญาณเตือน ปรับปรุงผิวจราจรใหม่ทำให้อุบัติเหตุลดลงมากเลยค่ะ
ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับรบกวนสักนิดนึงครับลดความเร็วสักหน่อยนะครับอุบัติเหตุจะลดลงได้หากพี่น้องและทุกภาคส่วนช่วยกันรณรงค์รักษาระเบียบวินัยจราจรครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด